มาเบิ่งผักค่ะ ผักข้างบ้านที่ปลูกไว้ค่ะพี่น้องคะ เบิ่งแน่ล่ะค่ะ มีหยังแน่ค่ะพี่น้องคะ แตงค่ะพี่น้องคะ แตง นี่ แตง มาทางนี้ก็ถั่วค่ะพี่น้องคะ นี่ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ปลูกถั่วไว้นำได้พี่น้องคะ ไว้กินนี่เองนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ผักปลอดสารพิษค่ะพี่น้องคะ บ่ได้ฉีดยาหยัง แบบธรรมชาติแบบบ้านๆ เฮาเลยค่ะพี่น้องคะ ปลูกไว้กินเพื่อเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถั่ว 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 นี่ งามบ่ค่ะพี่น้องคะ งามบ่ ถั่ว นี่ อันนี้ก็มีแต่ถั่วล่ะค่ะนี่ แตง ต้นมะเขือค่ะพี่น้องคะ ทุกคนก็เป็นฟักทองค่ะ หรือว่าบักอึค่ะพี่น้องคะ ผู้ข้างในค่ะ ปลูกหลายอย่างนะคะพี่น้องคะ นี่ มะเขือค่ะพี่น้องคะ ผักก็มีค่ะพี่น้องคะ นี่ ผักก็มีนะคะ ปลูกไว้ค่ะ นี่ เอาไปกิน เฮ็ดเจ้าของเองนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดมื้อละนิด